ของเล่นเด็กทางคณิตศาสตร์ที่เห็นอยู่นี้มีชื่อว่า หอคอยแห่งฮานอย หรือ Tower of Hanoi ของเล่นนี้ได้ปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์มายาวนาน ไม่ว่าจะเป็นในยุโรปจะมีชื่อว่า ลูคัสทาวเวอร์ ส่วนในประเทศอินเดียนั้นมีชื่อว่าหอพระพรหม ซึ่งภายในหอนั้นมีเครื่องมือที่คล้ายกับหอคอยแห่งฮานอย โดยตามความเชื่อของผู้นับถือพระพรหมน่าจะเป็นเครื่องมือทำนายจุดจบของจักรวาล จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ปัญหาทางคณิตศาสตร์ หอคอยแห่งฮานอยนั้นได้นำไปประยุกต์ใช้ในการเขียนโปรแกรม ในลักษณะที่เป็นการวนซ้ำให้เหมาะสมกับการใช้งานบางอย่าง วิธีการเล่นและการประยุกต์ของหอคอยแห่งฮานอยนั้นจะเป็นอย่างไร มาติดตามชมในวิดีโอนี้กันครับ กฎการเล่นหอคอยแห่งฮานอย โดยอุปกรณ์การเล่นประกอบด้วยเสาสามหลัก โดยแผ่นดิสทั้งหมดอยู่ในเสาเดียวกัน โดยแต่ละแผ่นมีขนาดไม่เท่ากัน โดยแผ่นที่มีขนาดเล็กกว่าต้องอยู่ด้านบนเสมอ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว จะต้องเล่นตามกฎสามข้อนี้ ข้อที่หนึ่ง ในแต่ละครั้งสามารถเคลื่อนย้ายได้ครั้งละหนึ่งแผ่น ข้อที่สอง ในการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งต้องนำแผ่นส่วนบนออกจากเสาและวางในเสาอื่นหรือเสาเปล่า ข้อที่สาม ห้ามวางไว้บนแผ่นที่มีขนาดเล็กกว่า นี่คือวิธีการเล่นหอคอยแห่งฮานอย โดยมาเริ่มเล่นหอคอยแห่งฮานอย เริ่มจากหนึ่งแผ่นกันก่อน โดยในที่นี้มีทั้งหมดสามเสา โดยเรียกเป็นเสา A เสา B และเสา C ถ้าต้องการเคลื่อนย้ายจากเสา A ไปเสา C ก็จะเคลื่อนที่แผ่นเพียงแค่หนึ่งครั้ง คราวนี้ถ้าเป็นหอคอยแห่งฮานอยที่มีสองแผ่น โดยต้องการให้แผ่นทั้งหมดย้ายไปยังเสา C ซึ่งเคลื่อนย้ายแผ่นเล็กสุดไปยังเสา B จากนั้นเคลื่อนแผ่นที่ใหญ่กว่าไปยังเสา C หลังจากนั้นย้ายแผ่นเล็กสุดไปยังเสา C จำนวนครั้งในการเคลื่อนย้ายเท่ากับสามครั้ง หอคอยแห่งฮานอยที่ประกอบด้วยสามแผ่น โดยต้องการย้ายแผ่นทั้งหมดไปยังเสา C เริ่มจากแผ่นเล็กสุดย้ายไปที่เสา C ก่อน หลังจากนั้นย้ายแผ่นขนาดกลางมาที่เสา B ย้ายแผ่นเล็กสุดไปที่เสา B จากนั้นย้ายแผ่นใหญ่สุดไปที่เสา C ตามด้วยย้ายแผ่นเล็กสุดไปที่เสา A จากนั้นย้ายแผ่นกลางไปที่เสา C ปิดท้ายด้วยแผ่นขนาดเล็กสุดย้ายไปที่เสา C ซึ่งในการเล่นครั้งนี้ใช้จำนวนการย้ายทั้งหมดเจ็ดครั้ง เมื่อเพิ่มจำนวนแผ่นของหอคอย ในการย้ายแผ่นทั้งหมดจากอีกเสาหนึ่งไปสู่อีกเสาหนึ่งนั้น จะมีความคล้ายกับแพทเทิร์นเดิม นักคณิตศาสตร์สามารถจับความสัมพันธ์และสร้างสมการที่สามารถคำนวณจำนวนครั้งที่น้อยที่สุดในการโซลปัญหาหอคอยแห่งฮานอย โดยสมการความสัมพันธ์นั้นมีค่าเท่ากับ สอง เอ็น ยกกำลังลบหนึ่ง โดย n เป็นค่าของจำนวนแผ่น ซึ่งเมื่อนำสูตรนี้มาหาค่าก็จะได้ค่าที่สอดคล้องกับการที่เราแก้ปัญหาหอคอยแห่งฮานอย ถ้ามีหนึ่งแผ่นเคลื่อนที่หนึ่งครั้ง ถ้ามีสองแผ่นเคลื่อนที่สามครั้ง ถ้ามีสามแผ่นเคลื่อนที่เจ็ดครั้ง จากสมการถ้าจำนวนแผ่นมากขึ้น จำนวนครั้งจะมากขึ้นเป็นทวีคูณ ถ้าหอคอยมีจำนวนสิบแผ่นและเคลื่อนที่ตามกฎก็จะต้องเคลื่อนย้ายทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสาม ครั้ง จากสมการนี้เราสามารถคำนวณจำนวนครั้งที่ใช้ในการแก้ปัญหาหอคอยแห่งฮานอย การคำนวณจุดจบของจักรวาล วิหารกาสีวิศวนาคในเมืองพาราณสีประเทศอินเดีย ในวิหารนั้นได้มีหอที่มีชื่อว่าหอพระพรหมหรือ Tower of Brahma ซึ่งมีแผ่นทองคำทั้งหมด หกสิบสี่ แผ่น มีเข็มที่เป็นเสาทั้งหมด สาม เข็ม โดยในตำนานกล่าวว่าจักรวาลจะสิ้นสุดเมื่อสามารถย้ายแผ่นทั้ง หกสิบสี่ แผ่นจากเข็มเริ่มต้นโดยไม่ผิดกฎ เมื่อทำสำเร็จจะเป็นวันสิ้นสุดของจักรวาล ซึ่งกฎนี้เป็นกฎเดียวกับหอคอยแห่งฮานอย เมื่อคำนวณด้วยสมการ สอง ยกกำลัง หกสิบสี่ แล้วลบ หนึ่ง ซึ่งมีค่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดสี่ คูณ สิบ กำลัง สิบเก้า โดยตัวเลขนี้น่าจะดูยากเกินไป โดยในที่นี้จะเปรียบเทียบให้เวลาที่ใช้ในการเคลื่อนแผ่นแต่ละครั้งมีค่าเท่ากับ หนึ่ง วินาที ซึ่งจะใช้เวลาในการแก้ปัญหาทั้งหมด สี่สิบสอง เท่าของอายุจักรวาลในปัจจุบัน ซึ่งอายุจักรวาลในปัจจุบันอยู่ที่ สิบสามจุดแปด พันล้านปี โดยกลุ่มผู้ศรัทธาในพระพรหมได้เชื่อว่าพระพรหมนั้นได้บอกใบ้จุดจบของจักรวาลที่บอกผ่านหอพระพรหม การเรียกซ้ำ recursion ในการเขียนโปรแกรมนั้นจะสามารถเขียนได้หลายรูปแบบเพื่อให้เหมาะสมกับอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งในที่นี้นั้นหอคอยแห่งฮานอยเป็นตัวอย่างหนึ่งในการเขียนโปรแกรมที่เรียกว่าการเรียกซ้ำหรือ recursion คราวนี้เป็นตัวอย่างหอคอยแห่งฮานอยที่มีทั้งหมด หก แผ่นที่ต้องการย้ายทั้งหมดไปที่เสา C วิธีการคิดในครั้งนี้เป็นการคิดในช่วงสุดท้าย ซึ่งเป็นช่วงที่เป็นการย้ายหอคอยมาทั้งหมด ห้า แผ่นไว้ที่เสา B ซึ่งจำนวนครั้งทั้งหมดเท่ากับจำนวนครั้งในการย้ายหอคอย ห้า แผ่น หลังจากนั้นย้ายแผ่นใหญ่สุดเท่ากับ หนึ่ง ครั้งเป็นบวก หนึ่ง สุดท้ายย้ายหอคอย ห้า แผ่นไปไว้ที่เสา C ก็จะมีจำนวนครั้งเท่ากับการย้ายหอคอย ห้า แผ่น ดังนั้นจึงได้ความสัมพันธ์ออกมาว่าจำนวนครั้งในการย้ายหอคอย หก แผ่นมีค่าเท่ากับ สอง เท่าในการย้ายหอคอย ห้า แผ่นบวก หนึ่ง ซึ่งได้สมการความสัมพันธ์ตามกรอบสีส้ม เมื่อเปรียบเทียบกับสมการในกรอบสีแดง ซึ่งในแต่ละครั้งที่คำนวณจำนวนแผ่นจะต้องเป็นการคำนวณใหม่เท่านั้น แต่สมการในกรอบสีส้มนั้นจะใช้คำตอบของจำนวนแผ่นที่น้อยกว่าไปหาคำตอบจำนวนแผ่นที่มากขึ้น โดยในที่นี้ถ้าเริ่มจากจำนวนแผ่นในการย้ายมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ครั้ง เมื่อหาจำนวนครั้งในการย้าย สอง แผ่น ก็จะใช้สูตรสมการในกรอบสีส้ม มีค่าเท่ากับ สาม จากนั้นนำคำตอบไปแทนในสมการที่หาจำนวนครั้งใน สาม แผ่น ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ด ซึ่งกระบวนการนี้จะได้คำตอบแต่ละสเต็ปที่มีการเพิ่มจำนวนแผ่นของหอคอยฮานอย เมื่อเขียนโปรแกรมนั้นจะมีลักษณะการใช้งานที่ต่างกัน เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการจัดเรียงข้อมูล Hanoi graph โดยในตอนเริ่มต้นนั้น เสาทั้งสามเสานั้นได้เรียกว่า A B และ C ถ้ามาวาดเป็นแผนภาพที่หอคอยนั้นมีแค่หนึ่งแผ่น จะสามารถวางได้กี่รูปแบบ หลังจากนั้นเพิ่มเป็นสองแผ่น ที่มีความสอดคล้องกับกฎของหอคอยแห่งฮานอย ได้เป็นสามเหลี่ยมขนาดใหญ่ที่มีสามเหลี่ยมขนาดเล็กอยู่ข้างใน เมื่อหอคอยมีสามแผ่นจะได้สามเหลี่ยมเช่นกัน เมื่อเพิ่มจำนวนแผ่นในหอคอยเป็นห้าแผ่น ก็จะมีความสอดคล้องกับสามเหลี่ยมปาสคาล แต่ถ้าเพิ่มหอคอยกลายเป็นเจ็ดแผ่น มีความคล้ายกับสามเหลี่ยมเพอร์เพนสกี้ ซึ่งใช้ในคณิตศาสตร์แบบแฟกทัล ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาทางคณิตศาสตร์ หอคอยแห่งฮานอย ที่มีความสัมพันธ์คล้ายกับแพทเทิร์นในทางธรรมชาติ ด้วยการเปลี่ยนมุมมองผ่านการมองเห็นในมุมมองทางคณิตศาสตร์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทางช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ